สวัสดีปีใหม่ ไม่ใช่ใครแม่เองเตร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 งไฟไหม้หอยแมงภู่แม่จะลงตรงหอยแมงภู่แม่เอาหอยแมงภู่มาทำอะไรวันนี้ไม่ใช่หอยแมงภู่อย่างเดียวนะวันนี้แม่ยกมาเกือบครึ่งทะเลเลยมีความหลากหลายมากมายเลยแม่จะมาทำยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้า เดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรของแม่เนี่ยใส่อะไรบ้างและขั้นตอนการทำจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าวัตถุดิบหลักก็คือวุ้นเส้นเพราะเรายำวุ้นเส้นรวมมิตรนอกจากวุ้นเส้นแล้วนี่ที่แม่บอกรวมมิตรแม่รวมอะไรมั่งหมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้งตามด้วยหอยตามด้วยแมงกะพรุนเห็นไหมโอ้โหเลิศจากนั้นมาดูส่วนผสมส่วนผสมก็จะมีขึ้นช่ายหอมใหญ่แครอทเห็ดหูหนูมะเขือเทศท้อแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกจินดาเขียวแดงอันนี้พริกจินดาที่แม่บอกเขียวแดงหนูก็เอาไปปั่นไปโขลกไปสับอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นลักษณะนี้นะลูกก่อนอื่นแม่ขอลวกวุ้นเส้นลวกหมูลวกกุ้งลวกหมึกลวกหอยพวกนี้ไว้ก่อนเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่อยมาเตรียมงานพวกนี้อันนี้คือขั้นตอนสำคัญไม่ใช่หนูลวกแล้วเอามาใส่น้ำยำเลยไม่ได้นะน้ำจะเจิ่งนองเป็นสองตลิ่งเลยเพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำอันนี้สำคัญมากจะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลังไปเตรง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 เราไปลวกวุ้นเส้นกันก่อนเด้อ
Okay.
อันดับแรกนะเราลวกเส้นก่อนลูก เส้นน่ะลวกเส้นก่อนเลย อันนี้แม่ทำเยอะถ้าหนูทำน้อยหนูก็ลวกไปพร้อมกับหมูได้ แม่จะบอกให้ว่าหนูจะดูได้ไงว่าวุ้นเส้นน่ะมันสุกหรือยังมันขึ้นอยู่กับว่าวุ้นเส้นมันถูกแช่น้ำนานหรือยังอันนี้วุ้นเส้นน่ะยังไม่ถูกแช่น้ำนานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวเส้นมันจะแข็งยังไม่พองเต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องลวกให้นานให้มันใสให้มันพองของสุดความเป็นวุ้นเส้นเลย วุ้นเส้นที่แม่ใช้เนี่ยมันเป็นวุ้นเส้นแห้งแม่ต้องแช่น้ำก่อนถึงจะเอามาลวกถ้าหนูลวกแบบดิบๆอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้วมันจะกระด้างแล้วมันก็กินแล้วมันจะติดคอแต่ที่ตลาดเขาจะมีวุ้นเส้นที่แช่แล้วขายอันนั้นใส่ปุ๊บแป๊บเดียวเอาขึ้นได้เลยนะนิ่มกอดกันไม่เหนียวเลยเพราะว่าเขาแช่มาแล้วบางคนไม่รู้ลวกนานเละเทะลวกแป๊บเดียวลวกนิดเดียวขึ้นเลยนะมันจะมีวุ้นเส้นที่แช่ไว้แล้ว
Okay.
ทำไมแม่ถึงเลือกใช้วุ้นเส้นแห้งมีแต่คนถามทั้งนั้นเลยเพราะว่าแม่ทำขายอย่างเงี้ยแม่ต้องการความเหนียวนุ่มแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เขาตามตลาดที่เขาขายอย่างนั้นเขาต้องการความด่วนมันก็อร่อยเหมือนกันแต่มันอร่อยต่างกันแต่อันนั้นโยนปุ๊บด่วนเลยเขากินกับพวกอะไรนะจุ้มแจ่วจุ้มจุ่มจิ้มอะไรของเขาน่ะอันนั้นเขาใช้วุ้นเส้นอันนั้นคือจุ่มลงไปปุ๊บกินได้เลยแต่อันนี้เราเอามายำอ่ะแม่นิยมใช้วุ้นเส้นแห้งมากกว่าคือมันไม่อืดไง อ้าวมันพองใส่แล้วเห็นไหมใส่แตงเลยนี่ ใส่แล้วนี่ใส่อย่างนี้นะเสร็จแล้วหนูไปลวกน้ำเย็นเอาไปนี่ไปแช่น้ำเย็น ไปแป๊บหนึ่ง เราก็หันมาลวกหมูลูก ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูลงไป ใส่กุ้งลงไป ช่วงรออันนั้นเราก็มาเอาน้ำนี่ออก เห็นไหม นี่ เหนียวนุ่มเด้งใส่แตงแตงแตง โอ้ยน่ากินที่สุด เสร็จพอดีอันนี้เราลวกด้วยหมึกต่อ โอ้ย ปลาหมึกจ้าหมึกลวกนิดเดียวนะลูกดอกแข็ง แมงกะพรุนจ้ายั่วยั่วจ้า หอยแมงภู่ลวกสุดท้ายเลยเพราะมันเลอะเทอะ เอาสุกแค่นี้พอนะลูกเดี๋ยวมันสุกมากแล้วมันจะไม่หวานลูก ลวกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้สะเด็ดน้ำตรงนั้นเวลาเรายำน้ำจะได้ไม่เจิ่งนองเราก็หันมารอนี้เลยเราก็หันมาทำตรงนี้กันเลยจ้า หอมใหญ่สิคะหอมเล็กหอมน้อยหอมใหญ่ซอยตามเส้นนะลูกเหมือนที่แม่เคยบอก มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศหนูใช้กรีดเอานะลูกถ้าหนูหั่นไม่ได้นะเดี๋ยวมันช้ำ เห็ดหูหนูนะหนูจะลวกก็ได้หรือจะล้างแล้วทานเลยก็ได้นะนี่ แม่ทาน ยำเลยก็ได้รู้ทานมาจากไหนหนูจะยำเลยก็ได้นะ แครอทจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเตรียมวัตถุดิบทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นที่แม่ลวกไว้หรือว่าที่แม่จะหั่นไว้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยำกันเลยจ้า
Okay.
น้ำปลาจ้า น้ำปลากับน้ำตาลเนี่ยน้ำปลา1ส่วนน้ำตาลต้อง2ส่วน น้ำมะนาว อย่างนี้เลยคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ถ้ามันมีเสียงบางกึกกักกักกึกกักกักอย่างเงี้ยมันยังไม่ละลายหนูต้องเอาทุกอย่างเนี่ยให้มันละลายเข้ากันก่อนนะลูก เนี่ยเสียงมันเริ่มเบาแล้ว ใส่พริกลงไปเลยจ้า แซ่บจ้า ใส่ลงไปเลยจ้าเส้นจ้าใส่ทุกอย่างพร้อมกันเลยจ้า เทลงไปเลย แล้วก็คนหนูแค่เขยาะเขยาะแค่นั้นพอนะลูก เนี่ยแค่นี้ไม่ต้องไปยุ่งกับผักสีเขียวนะ
Okay.
เดี๋ยวมันช้ำ แล้วค่อยเอาผักสีเขียวกบๆอย่างเงี้ยจบๆแค่นี้เอง เสร็จแล้วจ้ายำวุ้นเส้นรวมมิตรของแม่ น่ากิน เรียบร้อยแล้วแม่ทนไม่ไหวแม่ขอชิมในกระมังนี้เลยนะดูสิอลังการงานสร้างนะโอ้โหนี่นะ แซ่บมากเลยแม่ตักชิมเลยนะ นี่นะแม่กินแล้วนะ อร่อย ขอนิด โอ้โหรสชาติจัดจ้านมากเลยทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานแบบทุกอย่างมารวมกันวันนี้แบบแซ่บจริงๆแซ่บอย่างนี้นะเดี๋ยวโหได้สักกึ๊บหนึ่งเนาะสหายสุราต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยชอบบรรยากาศแห่งการได้ร่ำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจไม่ได้แล้วหนูได้สูตร เคล็ดลับดีๆจากแม่ไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกดติดตามแม่ด้วยนะกับข้าวกับตาปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแต่ตอนนี้แม่ไปก่อนนะแม่มีความสุขมากเลยเพราะว่ามันแซ่บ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 จริงๆเลยไปทำกันนะตามสูตรนี้เทคนิคดีๆที่แม่ให้แม่ไปแล้วนะโอ้โหหอยก็ใหญ่ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ไปแล้วจ้า